สวัสดีค่ะอาจารย์ออนแล้วก็เพื่อนๆสมจิตนาน้อยปุ๊กค่ะ
วรรณการสีสดโยโมดค่ะ
ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ประแส
วันนี้เราจะพาเพื่อนมาดูว่าที่ประแสมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราตามดูกันเลยค่ะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันนี้เราก็มาถึงสะพานประแสสินค่ะ จุดชมวิวแห่งใหม่ของจังหวัดระยองอำเภอแกลงค่ะ
สะพานประแสสินของจังหวัดระยองนะคะ ซึ่งมองเห็น ทัศนียภาพทั้งสองฝั่ง ฝั่งทะเลและฝั่งชุมชนนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำประแสมีความยาวทั้งหมด 2,090 เมตร หรือ 2.09 กิโลเมตรนะคะ โดยสะพานหลักช่วงข้ามแม่น้ำมีความยาว 889.6 เมตร ทางยกระดับเชิงสะพาน 620 เมตร นี่คือการเปลี่ยนแปลงการสัญจรทางน้ำระหว่างทางแหลมสน ตำบลเนินค้อและตำบลปากน้ำประแส อำเภอแกลงจังหวัดระยอง สู่การสัญจรทางบกเพื่ออยู่ในระยะเวลาของทั้งสองฝั่งให้สั้นลง และยังเป็นสะพานที่เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมวิถีชีวิตจากระยองสู่จันทบุรีและตราดได้อย่างต่อเนื่องค่ะ เราสองคนจะพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับประแสนี่แหละค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะไปกันเลย ค่ะ แล้วนี่ก็คือประวัติเรือรบหลวงประแสนะคะ ซึ่งมีประวัติรายละเอียด มาตั้งแต่ยาวนานนะคะ ค่ะรายละเอียดก็ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็เรือรบประแสก็จะมีนักท่องเที่ยวผู้คนมากมายนะคะ แวะมาชมวิว แล้วก็ถ่ายภาพเก็บไว้ค่ะ
ไม่ถ่ายนักท่องเที่ยวจ้ะเธอ นักท่องเที่ยวไปหมดแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพา เดินเที่ยวชมนะคะ รอบเรือเลยค่ะ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะรอบๆเลย
ไปกันเลยค่ะ ลง ค่ะแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ท้ายของเรือประแสนะคะ ซึ่งจะมีธงชาติของประเทศไทยปักอยู่นะคะ แล้วสำหรับใครที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีห้องน้ำเข้านะคะ ถ้าเราหันกล้องไปด้านหลังนะคะ ก็จะมีส้วมสะอาดท้ายเรือรบซึ่งตั้งให้ประชาชนได้เข้ากันนะคะ ที่นี่มีความสะดวกสบายมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเดินไปชม ข้างหน้าเรือประแสต่อเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ รอบทิวทัศน์ของเรือก็จะมี เรือของชาวประมงไว้สำหรับหาปลานะคะ
เดี๋ยวเราไปต่อที่หัวเรือกันนะคะ นี่คือมุมนี้จะสามารถถ่ายรูปได้สวยมากเลยนะคะ เป็นมุมที่สามารถเห็นเรือได้เกือบทั้งหมดนะคะ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปก็ลองแวะมาเที่ยวดูได้นะคะ
ค่ะเราก็ไปที่สถานที่เที่ยวต่อไปกันเลยค่ะไปกันเลย
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวฮิตแห่งหนึ่งในอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ ก็นั่นที่นี่ก็คือทุ่งโป่งทองนะคะ
ค่ะ ถ้ามาที่ประแสต้องห้ามพลาดที่จะมาทุ่งโป่งทองนะคะ ถ้าใครไม่มาที่แห่งนี้ก็คือมายังไม่ถึงที่ประแสค่ะ งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ เชิญค่ะ โอเคแล้วก็ตักเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เลย เรื่อง
เอากลางๆก่อนเนาะ ค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ที่ป่าทุ่งโป่งทองนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายที่เรามาเที่ยวกันเนาะ ที่ประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย